ห้า อันดับของต้องสาปเฮี้ยนติดอันดับโลก สิ่งของแต่ละอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราก็มักจะมีเรื่องราวของมันอยู่เสมอ โดยที่หลายคนอาจจะรู้จักสิ่งสิ่งนั้น หรืออาจจะเป็นสิ่งของที่มีชื่อเสียงระดับโลกอยู่แล้ว แต่สำหรับสิ่งของในคลิปนี้จะพิเศษหน่อย เพราะไม่ได้มีชื่อเสียงจากการใช้งาน แต่เป็นชื่อเสียงจากเรื่องอาถรรพ์และคำสาปมากกว่า สิ่งของเหล่านี้จะมีใครรู้จักบ้าง หนึ่ง เพชรสีน้ำเงิน หรือ Hope Diamond เพชรสีน้ำเงินหรือ Hope Diamond เป็นเพชรสีน้ำเงินเข้มขนาดใหญ่ และมีน้ำหนักมากถึง สี่สิบห้าจุดห้า กะรัต เป็นเพชรที่มีความสวยงามมาก เพชรมีรูปทรงแบบ cushion cut หรือแบบทรงแพรโบราณ พร้อมด้วยเหลี่ยมเพชรหลายเหลี่ยมที่เพิ่มความแวววาวให้กับมัน แต่ความสวยงามของมันนั้นนำพาหายนะมาให้กับผู้ครอบครองคนแล้วคนเล่าซึ่งที่มาของเพชรสีน้ำเงินนี้ก็ไม่มีความแน่ชัด แต่คาดว่าน่าจะมาจากอินเดีย เริ่มต้นถูกขายให้กับราชวงศ์ฝรั่งเศสโดยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ และได้เป็นสมบัติตกทอดภายในราชวงศ์ จากนั้นเมื่อยุคของพระเจ้าหลุยที่สิบหก ซึ่งเป็นผู้ครอบครองเพชรณตอนนั้นก็ถูกประหารด้วยเครื่องกิโยติน และเพชรก็ได้หายไป ต่อมาอีก ยี่สิบ ปีมันก็มีเพชรคล้ายๆกันปรากฏขึ้น อยู่กับพ่อค้าชื่อแดเนียล เอลีอาสัน และขายเพชรนั้นให้กับพระเจ้าจอร์จที่สี่ของอังกฤษ และหลังจากครอบครองเพชร พระองค์ก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย จนเกือบล้มละลาย และต้องขายเพชรให้กับเฮนรี่ ฟิลิปโฮป นักสะสมเพชรเพื่อใช้หนี้ จากนั้นก็ถูกเรียกว่าโฮปไดมอนด์ แต่เมื่อได้เพชรมาครอบครองในเวลาไม่นาน ทรัพย์สมบัติที่สะสมไว้ชั่วอายุคนก็แทบจะหมดจนต้องถูกนำไปขายใช้หนี้ให้กับโจเซฟ แฟรงเคิล ตอนแรกเขากะว่าจะขายเพชรเม็ดนี้โดยใช้เวลาไม่นาน แต่มันก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้น จนตัวเขาเองก็ธุรกิจล้มละลาย เพชรถูกขายให้กับปีแอร์คาเทียร์ผู้หลงไหลในเรื่องความลึกลับ และมันก็ถูกขายให้กับเอวาลีนและเน็ตแมคลีน หนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในอเมริกา แต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ลูกชายเขาก็ถูกรถชนเสียชีวิต ไม่เพียงเท่านั้น สามีเขายังเป็นบ้า ครอบครัวล้มละลาย ลูกสาวก็ฆ่าตัวตายอีก สุดท้ายเพชรดังกล่าวก็ถูกส่งต่อให้กับสถาบันสมิธโซเนียนในที่สุด เป็นการหยุดคำสาปที่เกิดขึ้นทั้งหมด สอง ตุ๊กตาผีสิงโรเบิร์ตเดอะดอล เป็นตุ๊กตาลักษณะหน้าตาเรียบๆ ถูกผลิตด้วยบริษัทของเล่นจากประเทศเยอรมนี เมื่อราวๆปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยสี่ ตุ๊กตาตัวนี้อยู่กับโรเบิร์ต ยูจีน ออตโต เด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่ในคีเวสต์ รัฐฟลอริดา เมื่อเวลาผ่านไปมีรายงานเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับตุ๊กตา แขกที่มาบ้านอ้างว่าได้ยินเสียงตุ๊กตาหัวเราะคิกคัก และบางคนบอกว่าการแสดงออกทางสีหน้าของมันจะเปลี่ยนไป ว่ากันว่าหากใครได้รับตุ๊กตาดังกล่าวไป ก็มักจะเกิดเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่ยากจะอธิบายอยู่เสมอ ต่อมาตุ๊กตาโรเบิร์ตก็ถูกส่งไปยังพิพิธภัณฑ์ Fort East Martello ในคีเวสต์ รัฐฟลอริดา เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์มักจะได้รับจดหมายขอโทษจากผู้เข้าชมเป็นจำนวนมากที่เชื่อว่าพวกเขาถูกสาปโดยตุ๊กตาตัวนี้ เนื่องจากถ่ายรูปโดยไม่ได้รับอนุญาต จดหมายมักจะมาพร้อมกับของขวัญ ขนมต่างๆ เพื่อเป็นการเอาใจจิตวิญญาณที่เชื่อว่าอยู่ภายในตุ๊กตา สาม ทรัมเป็ตต้องคำสาปแห่งสุสานฟาโรห์ตูตันคาเมน ฟาโรห์ตูตันคาเมน เป็นที่ขึ้นชื่อในเรื่องคำสาปสุดร้ายแรง และมีชื่อเสียงระดับโลก ช่วงที่ขุดค้นพบสุสานของพระองค์นั้น ได้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย รวมถึงมีบุคคลที่เกี่ยวข้องได้เสียชีวิตอีกด้วย นอกจากนี้ในพีระมิดที่ฝังศพของพระองค์ก็เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติต่างๆมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีทรัมเป็ตต้องคำสาปด้วย โดยพบทั้งหมดสามแบบด้วยกัน คือถูกสร้างมาจากเงิน ทอง และไม้สาเหตุที่ทรัมเป็ตอันนี้กลายเป็นทรัมเป็ตต้องคำสาปนั้น ก็เพราะว่าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ได้มีการลองเป่าเจ้าทรัมเป็ตตัวนี้ออกสถานีวิทยุของ บี บี ซี เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ทำให้ทุกคนบนโลกที่ต่างรับฟังวิทยุในคลื่นนี้ ก็ได้ยินเสียงของทรัมเป็ตดังกล่าวไปทั่วโลก และไม่กี่เดือนหลังจากที่ได้เป่าทรัมเป็ตดังกล่าวไป ก็ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น และเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้มีการเป่าทรัมเป็ตนี้อีกครั้ง ก็ได้เกิดเหตุการณ์สงครามหกวันของอิสราเอลและชาติอาหรับขึ้น ต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันก็ได้ถูกเป่าขึ้นอีกแล้ว คราวนี้ได้เกิดสงครามอ่าวเปอร์เซียขึ้นอีก สุดท้ายก็ได้มีการเก็บเจ้าทรัมเป็ตต้องคำสาปตัวนี้เอาไว้ แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญจะไม่ได้ระบุว่ามันก่อให้เกิดสงครามจริงๆ แต่ด้วยความบังเอิญอันน่ากลัวของมันจึงไม่ต้องการให้ใครเป่าอีก สี่ โลงศพมัมมี่แห่งความโชคร้าย ในอียิปต์ขึ้นชื่ออย่างมากเกี่ยวกับวัตถุต้องสาปต่างๆมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นเองก็มีโลงศพด้วย สิ่งของชิ้นนี้เป็นโลงศพเปล่าๆ ไม่ได้มีศพอยู่ภายในนั้นเลย โดยเรื่องราวของมันนั้นเกิดขึ้นคือมันถูกค้นพบในอียิปต์และถูกขายต่อให้กับเหล่าคนที่ร่ำรวยในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง ซึ่งระบุไว้เพียงว่าผู้ซื้อเป็นเศรษฐีชาวอังกฤษ ระหว่างจบงานเลี้ยงแล้ว ห อยู่ๆ คนใช้ก็ได้มีการปืนลั่นโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้มีคนถูกยิงและต้องตัดแขนออกทันทีเพื่อรักษาชีวิต คนใช้ที่อยู่ด้วยอีกคนก็เสียชีวิตในหนึ่งปี และอีกหนึ่งคนก็ถูกยิงเสียชีวิต ต่อมาเมื่อผู้ซื้อได้เดินทางไปถึงกรุงไคโร ประเทศอียิปต์ก็ได้ถูกขโมยของจนเสียทรัพย์เกือบหมด หลังจากนั้นเจ้าของก็ได้ยกมันให้กับน้องสาว ซึ่งเคราะห์ร้ายก็ตกไปอยู่กับน้องสาวทันที เริ่มต้นจากครอบครัวของเธอก็ค่อยๆเริ่มล้มละลาย และได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักในด้านการเงิน รวมถึงการมีเคราะห์ร้ายอื่นๆอีกด้วย และหลังจากนั้นมันก็ถูกนำไปขายอีกหลายทอด ผู้ครอบครองต่างก็เสียชีวิตกันแทบทั้งหมด นอกจากนี้ยังเคยถูกกล่าวหาด้วยว่าโลงศพถูกขนขึ้นไปบนเรือไททานิกและเป็นสาเหตุที่ทำให้เรือล่ม แต่สุดท้ายเมื่อได้สืบสาวเรื่องราวไป ก็พบว่ามันไม่เคยถูกเอาขึ้นเรือไททานิกแต่อย่างใด สุดท้ายแล้วก็ได้ไปอยู่กับทางพิพิธภัณฑ์อังกฤษ ห้า ภาพวาดสุดสะพรึง The Anguished Man ภาพวาดที่อ้างว่ามีผีสิง ซึ่งมีเรื่องราวเบื้องหลังอันน่าสะพรึงกลัว ตามตำนานที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะชิ้นนี้ ภาพวาดนี้สร้างขึ้นโดยศิลปินนิรนามคนหนึ่ง ที่ผสมเลือดของเขาเองลงในสี เพื่อสร้างสรรค์ภาพวาด และว่ากันว่ามีอารมณ์ที่ปวดร้าวของเขาอยู่ ชอน โรบินสัน เจ้าของภาพวาดคนปัจจุบัน อ้างว่างานศิลปะมีผีสิง เหตุการณ์อาถรรพ์ที่ถูกกล่าวว่าเกี่ยวข้องกับภาพวาดได้แก่ เสียงแปลกๆ ร่างเงา และความรู้สึกหวาดกลัว ภาพ The Anguished Man ได้รับความนิยมผ่านฟอรัมอินเทอร์เน็ต และเว็บไซต์อาถรรพ์หลายแห่ง ซึ่งมีการพูดคุยถึงเรื่องราว และการถูกกล่าวว่าหลอน เรื่องเล่าเกี่ยวกับภาพวาดมีส่วนทำให้ภาพนี้มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ นอกจากนี้ก็ยังได้มีการอัปโหลดวิดีโอไว้บนโลกออนไลน์ไว้มากมาย เพื่อพิสูจน์ว่ารูปดังกล่าวนั้นมันหลอนจริงๆ สุดท้ายแล้วก็ว่ากันว่าหลังจากศิลปินได้สร้างสรรค์รูปนี้ขึ้นมาสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้จัดการตัวเองทันที
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา Marketing in Secret ผู้ให้บริการด้านการตลาดออนไลน์ มีทั้งบริการดูแลเพจ Facebook ยิงโฆษณา Facebook บริการสร้างเว็บไซต์รวมถึงเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์หลากหลายชนิด สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท marketing in secret ดอท คอม หรือที่ ไลน์ แอท แอท marketing in secret
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ